สำหรับอาการสำคัญที่พบบ่อยในผู้ป่วยเบาหวานได้แก่ ปัสสาวะบ่อย หิวน้ำบ่อย และกินจุ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่รายการ Megadose ที่จะพาท่านผู้ชมรู้จักกับร้อยเรื่องสุขภาพกับผม พล พลวัฒน์เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าเรื่องสำหรับวันนี้กันเลยนะครับ จากสถิติตามรายงานของสมาพันธ์เบาหวานนานาชาติปี 2564 นะครับ จะพบว่าผู้ป่วยเบาหวานทั้งในไทยและทั่วโลกมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยคนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานถึง 6.1 ล้านคน และมีอัตราเพิ่มขึ้น 300,000 คนต่อปี ส่วนใหญ่ก็มักพบความชุกในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย และพบมากขึ้นในผู้ที่มีอายุช่วง 15-29 ปีนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน ประเทศไทยเองก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในโรคนี้น้อยเกินไป อีกทั้งการเข้าถึงการรักษาที่ไม่เท่าเทียม ก็อาจเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ทำให้วันนี้เราได้เชิญคุณหมอปรินาแซ่ลิม ผมขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณหมอปลานะครับ มาพูดคุยถึงโรคเบาหวานกับเราเพื่อความเข้าใจโรคนี้มากขึ้น สวัสดีครับ คุณหมอปลา
สวัสดีค่ะคุณพล
คุณหมอปลาครับ ผมสงสัยจังเลยว่าโรคเบาหวานคืออะไร ช่วยอธิบายทีครับ
สำหรับโรคเบาหวานหรือ Diabetes mellitus จัดอยู่ในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เป็นภาวะที่ร่างกายมีการขาด ดื้อ หรือมีการทำงานที่ขาดประสิทธิภาพของฮอร์โมนอินซูลินที่สร้างจากตับอ่อน และทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติเป็นเวลานาน จนเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ตามมาค่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงอินซูลินด้วย ช่วยขยายความถึงบทบาทของอินซูลินว่าทำไมถึงทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ไหมครับ
อินซูลินมีความสำคัญในการควบคุมระดับน้ำตาลค่ะ เมื่อเราทานคาร์โบไฮเดรตเข้าไปนะคะ จุดแรกที่เริ่มย่อยเลยก็คือที่ปากค่ะ ในปากจะมีเอนไซม์อะไมเลสย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่สายสั้นลง แต่ที่กระเพาะอาหารจะไม่มีการย่อยคาร์โบไฮเดรตเกิดขึ้น การย่อยแป้งส่วนใหญ่จะเกิดที่ลำไส้เล็กค่ะ เอนไซม์จากตับอ่อนจะย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว น้ำตาลโมเลกุลคู่ และโอลิโกแซคคาไรด์ถูกย่อยเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ดังนั้นเมื่อร่างกายย่อยอาหารให้เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดคือ น้ำตาลกลูโคส และน้ำตาลกลูโคสตัวนี้แหละค่ะที่มีผลต่อการหลั่งของฮอร์โมนอินซูลิน
แล้วการหลั่งของฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงครับหมอ
เมื่อระดับน้ำตาลสูงขึ้นนะคะทำให้มีการนำกลูโคสเข้าสู่เบต้าเซลล์ของตับอ่อน โดยอาศัย glucose transporter 2 ค่ะ และเมตาบอลิซึมของกลูโคสภายในเซลล์ทำให้เกิด ATP และเพิ่มไซโทพลาสมิก ATP และ ADP ratio ซึ่งไปยับยั้งการทำงานของ ATP sensitive potassium channel ที่ผิวของเบต้าเซลล์ทำให้เกิด membrane depolarization และมีการนำ extracellular calcium ion เข้าสู่เซลล์ โดยผ่าน voltage dependent calcium ion channel ค่ะ และการเพิ่มของ intracellular calcium ion ไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลินที่ถูกเก็บไว้ในเซลล์แกรนูลของเบต้าเซลล์ ซึ่งวิธีนี้นะคะเป็นวิธีการตอบสนองการหลั่งของอินซูลินอย่างทันทีค่ะ
แล้วหลังจากที่ฮอร์โมนอินซูลินหลั่งล่ะครับหมอ ฮอร์โมนอินซูลินไปทำงานที่ไหนบ้าง
กลไกการออกฤทธิ์ของอินซูลินคือการทำงานของเซลล์ที่ตัวรับอินซูลิน หรือ insulin receptor ซึ่งจะอยู่ที่ผิวของเซลล์ หลังจากนั้นตัวรับของอินซูลินก็จะถูกกระตุ้นด้วยการเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไปยังกรดอะมิโนไทโรซีน หรือ tyrosine phosphorylation และตัวรับอินซูลินที่ถูกกระตุ้นก็จะส่งผ่านสัญญาณการกระตุ้นไปยังโปรตีนลำดับต่อๆไปค่ะ โดยอาจจะแบ่งเป็น 2 กระบวนการนะคะ คือ phosphatidylinositol 3 kinase ซึ่งเป็นกระบวนการการออกฤทธิ์ของอินซูลิน เพื่อจะทำหน้าที่ในการควบคุมเมตาบอลิซึมของเซลล์ และ RAS กับ Mitogen Activated Pathway โดยจะมีบทบาทในการควบคุมการแบ่งตัว และการเจริญเติบโตของเซลล์ แต่ในครั้งนี้นะคะ หมอจะขอพูดถึงแค่เฉพาะกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเมตาบอลิซึมนะคะ ก็คือ Phosphatidylinositol 3 kinase หรือเรียกสั้นๆนะคะว่า PI3K pathway ค่ะ
แล้วกระบวนการ PI3K pathway นี้มีผลอะไรต่อเมตาบอลิซึมไหมครับหมอ
กระบวนการ PI3K pathway นะคะ จะมีผลทำให้เกิดการสังเคราะห์ลิพิด โปรตีน และไกลโคเจนค่ะ นอกจากนี้ก็จะทำให้ glucose transporter 4 เคลื่อนที่ไปยัง cell membrane ด้วยค่ะ
แล้วการที่ glucose transporter 4 เคลื่อนที่ไป cell membrane จะมีผลอะไรไหมครับ
แน่นอนค่ะว่ามี การที่ glucose transporter 4 เคลื่อนที่ไปที่ cell membrane จะส่งผลต่อเซลล์ดังนี้ค่ะ 1. ที่เซลล์ตับจะเกิดการสังเคราะห์ไกลโคเจนเพิ่มขึ้น แต่สร้างน้ำตาลลดลง 2. ที่เซลล์กล้ามเนื้อจะเกิดการสังเคราะห์ไกลโคเจนเพิ่มขึ้น และดูดซึมน้ำตาลเพิ่มขึ้น และสุดท้าย 3. ในเซลล์ไขมันจะมีการดูดซึมน้ำตาล และเก็บสะสมพลังงานในรูปแบบไขมันมากขึ้น ส่วนการสลายไขมันจะลดลงค่ะ แต่การที่พบระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นผลมาจากเกิดการดื้ออินซูลินค่ะ เพราะในขณะที่อินซูลินหลั่งออกมาปกติ แต่หากมีการเพิ่มขึ้นของระดับกรดไขมัน ระดับกลูโคสหรือการอักเสบ เป็นสาเหตุทำให้ตัวรับของอินซูลินจะถูกยับยั้งการเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไปยังกรดอะมิโนไทโรซีน หรือยับยั้ง tyrosine phosphorylation ตัวรับอินซูลินจะไม่ถูกกระตุ้น จึงไม่ส่งผ่านสัญญาณการกระตุ้นไปยังโปรตีนลำดับต่อๆไป โดยส่งผลยับยั้ง PI3K pathway ค่ะ
แล้วการยับยั้งกระบวนการ PI3K pathway นี้มีผลอะไรต่อเมตาบอลิซึมไหมครับหมอ
การยับยั้งกระบวนการ PI3K pathway นะคะ ก็จะมีผลทำให้เกิดการยับยั้งการสังเคราะห์ลิพิด โปรตีน และไกลโคเจนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ทำให้ glucose transporter 4 ไม่เคลื่อนที่ไปที่ cell membrane ค่ะ
แล้วการที่ glucose transporter 4 ไม่เคลื่อนที่ไป cell membrane จะมีผลอะไรไหมครับ
มีผลค่ะ เพราะการที่ glucose transporter 4 ไม่ถูกเคลื่อนที่ไปที่ cell membrane จะทำให้น้ำตาลไม่สามารถเข้าสู่เซลล์ ส่งผลต่อ 3 เซลล์ที่สำคัญคือ เซลล์ตับ เซลล์กล้ามเนื้อ และในเซลล์ไขมันค่ะ ซึ่งมีผลดังนี้ค่ะ 1. เซลล์ตับ การสังเคราะห์ไกลโคเจนลดลง ส่งผลให้ตับสร้างน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเพิ่มขึ้น 2. เซลล์กล้ามเนื้อนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ลดลง และการสังเคราะห์ไกลโคเจนลดลง และสุดท้าย 3 ในเซลล์ไขมันนำน้ำตาลเข้าเซลล์ได้ลดลงค่ะ และเก็บสะสมพลังงานในรูปไขมันลดลง เกิดการสลายไขมันเพิ่มขึ้นค่ะ โดยทั้งหมดนี้ส่งผลให้พบระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นค่ะ
ดังนั้นก็สามารถสรุปได้ว่าเมื่อระดับน้ำตาลสูง อินซูลินจะหลั่งออกมาเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดใช่ไหมครับหมอปลา
ใช่ค่ะ โดยส่วนมากมักเกิดหลังรับประทานอาหารเรียกว่า Peak Insulin Level ส่วนในขณะที่ไม่มีอาหารย่อยหรืออดอาหารนานๆ ตับอ่อนจะหลั่งอินซูลินพื้นฐานเรียกว่า Basal Insulin Level ค่ะ
มันเป็นแบบนี้นี่เอง อย่างนี้แล้วเบาหวานมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างเหรอครับ
ต้องทราบก่อนนะคะว่าโรคเบาหวานมี 4 ชนิดค่ะ ซึ่งแต่ละชนิดมีสาเหตุไม่เหมือนกัน เรามาทำความรู้จักกับเบาหวานชนิดที่ 1 ซึ่งเป็นผลมาจากเบต้าเซลล์ของตับอ่อนถูกทำลาย จากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย รวมทั้งสาเหตุยังเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม ทำให้ไม่สามารถผลิตอินซูลินเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ
แล้วส่งผลต่อผู้ป่วยอย่างไรบ้างครับหมอ
เมื่อร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลเข้าไปในเซลล์เพื่อเผาผลาญให้เกิดพลังงาน จึงมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง ภายในเซลล์มีภาวะน้ำตาลต่ำ ร่างกายจึงตอบสนองโดยกระบวนการสลายไกลโคเจนและสังเคราะห์น้ำตาลขึ้นมา ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ผู้ป่วยจึงต้องรักษาด้วยการฉีดอินซูลินตลอดชีวิต ถ้าขาดอินซูลินจะเกิดภาวะหมดสติจากน้ำตาลในเลือดสูง และกรดคีโตนคั่งในเลือดได้ โดยเบาหวานชนิดนี้นะคะ มักพบในเด็กหรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 30 ปีค่ะ
แล้วชนิดที่สองเป็นอย่างไรครับคุณหมอ
สำหรับเบาหวานชนิดที่ 2 นะคะ เป็นชนิดที่พบมากที่สุด โดยพบมากถึง 90% ของผู้ป่วยเบาหวานทั้งหมดค่ะ เกิดจากภาวะดื้ออินซูลิน และการหลั่งอินซูลินที่ไม่เพียงพอ มักพบในคนที่อายุ 30 ปีขึ้นไปนะคะ สาเหตุที่ 1 ดื้อต่ออินซูลิน จากที่หมอได้บอกสาเหตุของการดื้ออินซูลินไปก่อนหน้าแล้วนะคะ จึงไม่สามารถนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ เพื่อเผาผลาญเป็นพลังงานได้ สาเหตุที่ 2 ตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอ เนื่องจากเมื่อระดับน้ำตาลที่สูงเป็นระยะเวลานาน เบต้าเซลล์จึงต้องสร้างอินซูลินอย่างหนัก จึงทำให้เบต้าเซลล์มีภาวะล้า ทำให้ไม่สามารถหลั่งอินซูลินออกมาได้เพียงพอ ส่งผลทำให้ไม่สามารถเก็บกับน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ เพื่อเผาผลาญเป็นพลังงานได้ค่ะ เราจึงพบระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงค่ะ
แล้วชนิดที่สามเป็นยังไงเหรอครับคุณหมอ
โรคเบาหวานชนิดที่ 3 นะคะ เกิดจากสาเหตุอื่น ๆ ที่มีสาเหตุเฉพาะ ทำให้เบต้าเซลล์ของตับอ่อนทำงานผิดปกติ จึงหลั่งอินซูลินได้น้อยลง ร่างกายนำน้ำตาลในเลือดไปใช้เป็นพลังงานไม่ได้ แล้วทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงจนเป็นเบาหวานค่ะ ซึ่งสาเหตุของเบาหวานชนิดนี้นะคะ ได้แก่โรคของตับอ่อน ยีนที่ควบคุมการทำงานของตับอ่อนผิดปกติ เป็นโรคต่อมไร้ท่อ โรคที่มีความผิดปกติของโครโมโซม โรคที่มีความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน การติดเชื้อไวรัสบางชนิด รวมถึงการใช้ยาหรือสารเคมีบางชนิดที่ทำให้การหลั่งอินซูลินผิดปกติ เช่นสเตียรอยด์เป็นต้นค่ะ
แล้วเบาหวานชนิดสุดท้ายชนิดที่ 4 มีสาเหตุมาจากอะไรครับคุณหมอ
ชนิดที่ 4 คือโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ค่ะ เนื่องจากขณะตั้งครรภ์มารดาจะมีฮอร์โมน Human Placental Lactogen ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มีฤทธิ์ต่อต้านอินซูลินทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินในร่างกาย เพราะต้องดึงสารอาหารไปเลี้ยงทารกให้เพียงพอ จึงพบระดับน้ำตาลในเลือดสูงค่ะ มักพบในช่วงกลางของการตั้งครรภ์ประมาณช่วงสัปดาห์ที่ 24 ถึง 28 ค่ะ โดยอาการหลักที่พบบ่อยของโรคเบาหวานก็ได้แก่ ปัสสาวะบ่อย กระหายน้ำบ่อย และรับประทานอาหารจุค่ะ
เอ๊ะ คุณหมอครับ ครอบครัวของคนที่ผมรู้จักเป็นโรคเบาหวาน แล้วลูกๆของเขาก็เป็นโรคเบาหวาน แบบนี้พันธุกรรมจะมีผลต่อความเสี่ยงของโรคเบาหวานไหมครับ
มีค่ะ ถ้าคนในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคเบาหวานชนิดใดก็ตาม แสดงว่าบุตรหลานก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานชนิดนั้นสูงขึ้นด้วยค่ะ
แล้วโรคเบาหวานชนิดที่ 2 มีความเสี่ยงจากอะไรบ้างหรือครับ
ความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่ 2 นะคะ ได้แก่น้ำหนักเกินหรืออ้วน ซึ่งในปัจจุบันพบว่าจำนวนคนอ้วนมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการกินอาหารพวกแป้ง น้ำตาล ไขมัน ตลอดจนวิถีชีวิตในยุคโควิด ที่ทำให้มีการเคลื่อนไหวร่างกายน้อยลงทำให้ร่างกายเผาผลาญสารอาหารไปเป็นพลังงานน้อยลง ในขณะที่เรายังคงบริโภคอาหารในปริมาณเท่าเดิม จึงเกิดความไม่สมดุล และกระตุ้นให้เกิดการดื้ออินซูลินเพิ่มมากขึ้นค่ะทำให้การควบคุมระดับน้ำตาลผิดปกติไปนั่นเองค่ะ ต่อไปไขมันในเลือดสูง ความดื้อต่ออินซูลินทำให้ไขมันในเลือดสูง หากตรวจพบว่าไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงขึ้น และไขมัน HDL ซึ่งเป็นไขมันดีลดลง และสุดท้ายอายุเพิ่มขึ้น เมื่ออายุมากขึ้นส่งผลให้ insulin receptor ทำงานได้ไม่ดี ทำให้นำกลูโคสเข้าสู่เซลล์ได้น้อย น้ำตาลในเลือดจึงเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ
อ๋อ อย่างนี้แล้วโรคเบาหวานชนิดที่ 3 ก็เกิดจากปัจจัยเสี่ยงหรือสาเหตุเฉพาะอื่นๆที่ทำให้เบต้าเซลล์ของตับอ่อนทำงานผิดปกติ อย่างที่คุณหมอกล่าวมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคของตับอ่อน โรคทางต่อมไร้ท่อ หรือว่าการใช้ยาหรือสารเคมีบางชนิด เช่นสเตียรอยด์เป็นต้นค่ะ
อย่างนี้แล้วปัจจัยเสี่ยงของโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ล่ะครับเผื่อคุณแม่ๆทางบ้านต้องการจะทราบ
ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า 25 ปี และการมีน้ำหนักเกินก่อนการตั้งครรภ์จะมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นค่ะ อีกทั้งหากมีประวัติคลอดบุตรน้ำหนักเกิน 4 กิโลกรัม โดยทารกคลอดออกมาตัวโต เป็นสัญญาณแสดงว่าระดับน้ำตาลในเลือดของแม่ระหว่างตั้งครรภ์สูงกว่าปกติ ทำให้ทารกได้รับน้ำตาลมาก จึงทำให้มีน้ำหนักมากค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง จากที่ฟังดูแล้วแบบนี้ผมควรดูแลตัวเองแล้วล่ะครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
แล้วถ้าผมและท่านผู้ชมทางบ้านสงสัยว่าตัวเองอาจจะเป็นโรคเบาหวาน ต้องเข้ารับการตรวจอย่างไรบ้างครับ
คุณหมอจะทำการประเมินผู้ป่วยก่อนค่ะว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเบาหวานหรือไม่ โดยใช้แบบสอบถามหรือการตรวจร่างกายได้แก่ อายุ เพศ ดัชนีมวลกาย รอบเอว ความดันโลหิต และประวัติโรคเบาหวานในครอบครัวดังตาราง หากคะแนนความเสี่ยง 6 คะแนนขึ้นไป ควรได้รับการคัดกรองโดยมีอยู่ 3 วิธีคือ การตรวจ FPG หรือ Fasting Plasma Glucose เป็นการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดในพลาสมาหรือในเลือดหลังอดอาหารอย่างน้อย 8 ชั่วโมงค่ะ คนปกติจะต่ำกว่า 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร คนที่เป็นโรคเบาหวานจะมากกว่าหรือเท่ากับ 126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ การตรวจ Oral Glucose Tolerance หรือ OGTT เป็นวิธีการตรวจสอบการทำงานเบต้าเซลล์ของตับอ่อนในการหลั่งอินซูลิน หลังกินกลูโคสปริมาณ 75 กรัม 2 ชั่วโมง คนปกติจะต่ำกว่า 140 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร คนเป็นโรคเบาหวานจะมากกว่าหรือเท่ากับ 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ การตรวจวัด Capillary Blood Glucose หรือ CBG เป็นการเจาะเลือดจากปลายนิ้วมาตรวจโดยที่ไม่ต้องอดอาหาร สามารถใช้ได้ในกรณีที่ไม่สะดวกตรวจ FPG ถ้าระดับ Capillary Blood Glucose มากกว่าหรือเท่ากับ 110 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ควรรับการตรวจค่า FPG เพื่อยืนยันอีกครั้งค่ะ เมื่อตรวจคัดกรองเสร็จนะคะ ผู้ที่มีระดับน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์เบาหวานต้องเข้ารับการตรวจวินิจฉัย โดยมีอยู่ 4 วิธีค่ะ คือ 1. การตรวจ FPG ผู้ป่วยต้องตรวจอีกครั้งหลังจากการตรวจคัดกรองในสัปดาห์ถัดมา หากระดับน้ำตาลยังคงมากกว่าหรือเท่ากับ 126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร จะวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานค่ะ 2. การตรวจความทนต่อกลูโคส ผู้ป่วยต้องตรวจอีกครั้งหลังจากการตรวจคัดกรองในสัปดาห์ถัดมา หากระดับน้ำตาลยังคงมากกว่าหรือเท่ากับ 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร จะวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานค่ะ 3. การตรวจ Random Plasma Glucose หรือ RBS ร่วมกับมีอาการของภาวะน้ำตาลสูง การตรวจระดับน้ำตาลในพลาสมาจะตรวจเวลาใดก็ได้ หากมีระดับมากกว่าหรือเท่ากับ 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ร่วมกับมีอาการสำคัญของโรคเบาหวาน จะวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานค่ะ 4. การตรวจค่าน้ำตาลสะสมในเลือด หรือฮีโมโกลบิน A1C คือฮีโมโกลบินที่มีน้ำตาลจับ คนปกติจะต่ำกว่า 5.7% คนเป็นโรคเบาหวานจะมากกว่าหรือเท่ากับ 6.5% ค่ะ วิธีการตรวจทั้งหมดที่กล่าวมานี้ อ้างอิงจากแนวทางเวชปฏิบัติสำหรับโรคเบาหวานปี พุทธศักราช 2560 ของสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยค่ะ
แล้วถ้าผู้ป่วยงดน้ำตาล 2-3 วันก่อนการตรวจ คุณหมอจะทราบได้อย่างไรครับว่าที่ผ่านมาระดับน้ำตาลของผู้ป่วยอยู่ในระดับปกติหรือไม่
เราจะใช้การตรวจเฮโมโกลบิน A1C ค่ะ วิธีนี้สามารถใช้ติดตามพฤติกรรมของผู้ป่วยได้ว่าควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีหรือไม่ เนื่องจากเม็ดเลือดแดงมีอายุ 100 ถึง 120 วัน ดังนั้นการตรวจเฮโมโกลบิน A1C จึงเป็นการตรวจค่าน้ำตาลที่สะสมใน 2-3 เดือนที่ผ่านมาค่ะ
แล้วถ้าผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานระยะเวลานาน แล้วควบคุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดี มีระดับน้ำตาลในเลือดสูง จะส่งผลเสียต่อผู้ป่วยอย่างไรบ้างครับ
Polyol Pathway กลูโคสส่วนเกินในร่างกายจะเปลี่ยนเป็นสารซอร์บิทอลโดยใช้เอนไซม์ aldose reductase อาศัย NADPH 1 โมเลกุล NADP บวก และเปลี่ยนต่อเป็นฟรักโตสโดยอาศัยเอนไซม์ sorbitol dehydrogenase NAD บวก 1 โมเลกุลได้ NADH ค่ะ สารซอร์บิทอลและฟรักโตสส่งผลให้ความดันออสโมติกภายในเซลล์สูง น้ำจึงไหลเข้าไปในเซลล์มากขึ้น เกิดการคั่งของน้ำภายในเซลล์ ซึ่งหากกระบวนการนี้เกิดขึ้นที่เซลล์เลน เซลล์จะเกิดการบวมโตและขุ่นทำให้ผู้ป่วยเป็นโรคต้อกระจกค่ะ หากเกิดที่เซลล์ชวานซึ่งเป็นเซลล์ค้ำจุนในระบบประสาทรอบนอก เซลล์จะบวมโตไปกดแอกซอนทำให้การส่งกระแสประสาทเกิดความผิดปกติค่ะ อีกทั้งสารโซบิทอลและฟรักโตสยังลดการทำงานของไมโออินโนซิทอลของเส้นประสาท และลดการทำงานของเอนไซม์โซเดียมโพแทสเซียมอะดีโนซินไตรฟอสฟาเตสทำให้การขนส่งแอกซอนบกพร่องทำให้ผู้ป่วยมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้าค่ะ เกิดเมทิลไกลออกซอล pathway ผู้ป่วยเบาหวานจะเกิดกระบวนการไกลโคไลซิสเพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดสารกลีเซอรัลดีไฮด์3ฟอสเฟตและ 1,3 ไดฟอสโฟกลีเซอเรตเพิ่มขึ้นค่ะ สารทั้งสองตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นสารเมทิลไกลออกซอลซึ่งมีความเป็นพิษ สามารถเปลี่ยนเป็น Advanced Glycation End Product หรือ AGE ค่ะทำให้เซลล์เสียสภาพเกิดการอักเสบร่างกายจึงมีการกำจัดเมทิลไกลออกซอลโดยอาศัยกลูตาไทโอนและเอนไซม์ไกลออกซิเลส1ค่ะ เปลี่ยนเป็น S-D แลคโตอิลกลูตาไทโอนและถูกเปลี่ยนโดยเอนไซม์ไกลออกซิเลส2ใช้น้ำ1โมเลกุลกลายเป็นดีแลคเตตค่ะ นอกจากนี้ไพรูเวตที่เพิ่มขึ้นจากกระบวนการไกลโคไลซิสจะถูกเมตาบอไลซ์เกิด NADH มากขึ้น เกิดภาวะไฮโปเซีย เอนไซม์แลคเตตดีไฮโดรเจเนสทำงานเปลี่ยนไพรูเวตเป็น L-แลคเตตดังนั้นกระบวนการนี้ทำให้แลคเตตในเลือดเพิ่มสูงขึ้น จึงทำให้ผู้ป่วยเกิดแลคเตตคั่งในเลือดนั่นเองค่ะ เกิดไกลเคชันเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดสาร AGE จากปริมาณน้ำตาลส่วนเกินกับโปรตีนในร่างกายสำหรับกลไกการออกฤทธิ์ของ AGE จะกระตุ้นนิวเคลียสให้เกิดทรานสคริปชันของยีน ที่ทำให้เกิด pro-inflammatory ส่งผลให้เกิดการอักเสบมากเกินไป ซึ่งการอักเสบที่มากเกินไปนี้ หรือการอักเสบแบบเรื้อรังเป็นเวลานาน จะเกิดการทำลายเนื้อเยื่อมากเกินไป ทำให้เกิดการทำงานของเนื้อเยื่อนั้นผิดปกติได้ เช่นแผลหายช้าค่ะ และนอกจากนี้ยังสามารถเกิดภาวะแทรกซ้อนของระบบประสาท โดยความเสื่อมของเส้นประสาท เนื่องมาจากการบาดเจ็บของหลอดเลือดขนาดเล็ก จากสารอนุมูลอิสระและ AGE ค่ะ ซึ่งมีผลลดประสิทธิภาพในการสลายโปรตีนที่เสื่อมสภาพและโปรตีนที่เสียหายระหว่างกระบวนการขนส่งแก่ลดลง จะส่งผลให้เกิดโรคเส้นประสาทจากเบาหวาน หรือ diabetic neuropathy ซึ่งส่งผลให้หลอดเลือดฝอยที่เลี้ยงเส้นประสาทมีการหนาตัวและอุดตัน ส่งผลให้เส้นใยประสาทแอกซอน และส่วนปลอกหุ้มประสาทหรือไมอิลินถูกทำลาย การส่งกระแสประสาทจึงช้าลงค่ะ ทำให้รับความรู้สึกตลอดจนการตอบสนองลดลง จึงเกิดการชา ปวดแสบปวดร้อนตามปลายมือปลายเท้าได้ค่ะ เป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดเฮโมโกลบิน A1C น้ำตาลกลูโคสจับกับ N-terminal ของกลุ่มอะมิโนของ beta chain ของเฮโมโกลบินฟอร์มตัวเป็น Schiff base แล้วจัดเรียงใหม่กลายเป็นเฮโมโกลบิน A1C ค่ะ เกิดไลโปไลซิสในภาวะปกติอินซูลินจะยับยั้งกระบวนการสลายไขมันในเซลล์อะดิโพไซต์แต่ในผู้ป่วยเบาหวานที่มีภาวะดื้อต่ออินซูลิน ตัวรับอินซูลินจะไม่ทำงาน โดยจะไม่เกิด tyrosine phosphorylation เป็นการยับยั้ง PI3K pathway glucose transporter 4 จึงไม่เคลื่อนที่ไปที่เยื่อหุ้มเซลล์ ส่งผลให้น้ำตาลไม่เข้าสู่เซลล์ แล้วเกิดการสลายไขมันเพิ่มมากขึ้น fatty acid และกลีเซอรอลจากการสลายไขมันที่อะดิโพไซต์จะเข้าสู่กระแสเลือดเพิ่มขึ้น ทำให้ผู้ป่วยมีระดับไขมันในเลือดสูงค่ะ เกิด atherosclerosis ระดับไขมันที่สูงขึ้นทำให้ผู้ป่วยเบาหวานมีความเสี่ยงต่อการเกิด atherosclerosis ผลที่เกิดขึ้นคือเซลล์เม็ดเลือดขาวโมโนไซต์เปลี่ยนเป็นแมคโครฟาจจับกิน LDL ซึ่งเป็นไลโปโปรตีนที่ขนส่งสารไขมัน แล้วกลายเป็น foam cell สะสมที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันใต้ผนังชั้นในของหลอดเลือด กล้ามเนื้อเรียบที่เนื้อเยื่อชั้นกลางถูกกระตุ้นให้เกิดการแบ่งตัว แล้วเคลื่อนย้ายมาที่เนื้อเยื่อเกี่ยวพันทำให้ผนังหลอดเลือดหนาขึ้น เลือดไหลไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ลำบากมากขึ้นค่ะ หากเกิดที่หลอดเลือดหัวใจจะทำให้ผู้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ ส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจตาย หลอดเลือดหัวใจตีบ และหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ แต่ถ้าหากเกิดที่หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองจะทำให้ผู้ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ส่งผลให้สมองขาดเลือดค่ะ
งั้นก็แสดงว่าหากป่วยเป็นโรคเบาหวานระยะเวลานาน และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ได้ ผู้ป่วยก็จะเสี่ยงเกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆด้วยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ
แล้วมีวิธีรักษาผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานยังไงบ้างครับ
ค่ะ สามารถรักษาได้ด้วยการใช้ยาค่ะ โดยจำแนกตามกลไกการออกฤทธิ์ได้ 4 ประเภท คือ 1. ยาที่กระตุ้นการหลั่งอินซูลินจากเบต้าเซลล์ของตับอ่อน ยาในกลุ่มนี้ยังแบ่งย่อยได้เป็น 2 ประเภทค่ะ คือ ยากลุ่มซัลโฟนิลยูเรียที่ออกฤทธิ์โดยการจับกับซัลโฟนิลยูเรีย receptor ที่เบต้าเซลล์ของตับอ่อน เช่น ไกลเบนคลาไมด์ ไกลพิไซด์และยากลุ่มนอนซัลโฟนิลยูเรียออกฤทธิ์เช่นเดียวกับซัลโฟนิลยูเรียแต่ที่ตำแหน่งต่างกัน ยาในกลุ่มนี้ได้แก่ รีพาไกไนด์และนาทิไกไนด์ค่ะ 2. ยาที่ลดภาวะดื้อต่ออินซูลินแบ่งแยกเป็น 2 ประเภท คือ เมทฟอร์มิน ออกฤทธิ์โดยการยับยั้งการสร้างกลูโคสจากตับ นอกจากนี้ยังช่วยในการออกฤทธิ์ของอินซูลินที่กล้ามเนื้อได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ไทโซลิดีนไดโอน มีผลทำให้การออกฤทธิ์ของอินซูลินดีขึ้นที่เซลล์กล้ามเนื้อและเซลล์ไขมันค่ะ 3. ยาที่ออกฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์แอลฟากลูโคซิเดสที่ผนังลำไส้ทำให้การดูดซึมกลูโคสจากทางเดินอาหารเกิดช้าลง ยาในกลุ่มนี้ได้แก่ อะคาโบสและวอกิโบสค่ะ 4. ยาที่มีผลต่อฮอร์โมนทางเดินอาหาร จะยับยั้งการทำลายเอนไซม์ GLP-1 ได้แก่ ยากลุ่ม DPP-4 inhibitor นอกจากการใช้ยาในการรักษาแล้ว ผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ควบคุมระดับน้ำตาลไม่ได้ ควรได้รับการฉีดฮอร์โมนอินซูลินเพิ่มด้วยค่ะ
แล้วผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานควรปรับพฤติกรรมของตัวเองยังไงบ้างครับ
ผู้ป่วยควรมีการปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารและการออกกำลังกายค่ะ ด้านการรับประทานอาหารแบ่งอาหารได้ 3 ประเภทค่ะ คืออาหารที่ควรหลีกเลี่ยง เช่น ขนมหวานทุกชนิด เช่นทองหยิบ ทองหยอด และอาหารทอด อาหารมัน น้ำหวาน น้ำอัดลมค่ะ อาหารที่รับประทานได้ แต่จำกัดปริมาณ เช่น กลุ่มที่เป็นนม ควรทานนมรสจืด นมถั่วเหลือง ปริมาณที่เหมาะสม 1-2 แก้วต่อวันค่ะ อาหารที่รับประทานได้ไม่จำกัดปริมาณ เช่น กลุ่มผักชนิดต่างๆ ค่ะ ส่วนด้านการออกกำลังกาย ควรออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่น การเดิน การวิ่ง การปั่นจักรยาน โดยให้ออกกำลังกายแบบแอโรบิก 150 นาทีต่อสัปดาห์ สามารถแบ่งระยะของการออกกำลังกายได้ตลอดทั้งวัน หรือการออกกำลังกายแบบยืดร่างกาย เป็นการเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ทำให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่น และป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านสามารถระมัดระวังตัวเองให้ห่างไกลจากโรคเบาหวานยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับโรคเบาหวานชนิดที่ 1 นั้นยังไม่สามารถป้องกันได้ค่ะ เพราะมีสาเหตุจากพันธุกรรม แต่เบาหวานชนิดที่ 2 สามารถระมัดระวังได้โดยการรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการ และมีปริมาณที่เหมาะสม เพิ่มการรับประทานอาหารที่มีกากใยสูง เช่น ผักและผลไม้ไม่หวานจัด หรือจะเป็นธัญพืชและข้าวกล้อง ออกกำลังกายหรือมีกิจกรรมทางกายอย่างเพียงพอ ควบคุมน้ำหนักตัวและรอบเอวให้เหมาะสม งดสูบบุหรี่และหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ พักผ่อนให้เพียงพอ และดูแลสุขภาพจิตใจ ตลอดจนติดตามระดับน้ำตาลในเลือดของตนเองสม่ำเสมอค่ะ ในส่วนของการป้องกันเบาหวานขณะตั้งครรภ์เอง มารดาก็ควรฝากครรภ์กับแพทย์ตั้งแต่ระยะแรกค่ะ เพื่อรับการตรวจคัดกรองเบาหวาน และปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะ
วันนี้เราได้ทำความเข้าใจถึงโรคเบาหวานมากขึ้นเยอะเลยนะครับ งั้นผมขอสรุปความจากที่คุณหมอได้กล่าวมาดังนี้นะครับ โรคเบาหวานเกิดจากความผิดปกติในการทำงานของฮอร์โมนอินซูลิน และส่งผลต่อกลไกการควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกาย ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ ซึ่งจะแบ่งชนิดของโรคเบาหวานได้เป็น 4 ประเภทตามสาเหตุของการเกิดโรคครับ โดยเบาหวานชนิดที่ 1 เกิดจากการขาดอินซูลิน ชนิดที่ 2 เกิดจากภาวะดื้ออินซูลิน ชนิดที่ 3 เกิดจากสาเหตุอื่นๆ เช่น โรคของตับอ่อน ยีนที่ควบคุมการทำงานของตับอ่อนผิดปกติ หรือเกิดจากยาบางชนิด และชนิดสุดท้าย เบาหวานขณะตั้งครรภ์ เกิดจากฮอร์โมน Human Placental Lactogen ไปยับยั้งการทำงานของอินซูลินครับ สำหรับอาการสำคัญที่พบบ่อยในผู้ป่วยเบาหวานได้แก่ ปัสสาวะบ่อย หิวน้ำบ่อย และกินจุ โดยมีปัจจัยเสี่ยงมาจากพันธุกรรมและการใช้ชีวิต โดยการตรวจโรคเบาหวานต้องทำแบบประเมินความเสี่ยงก่อนการตรวจคัดกรองด้วย FBS OGTT CBG และตรวจวินิจฉัยด้วย FBS OGTT RBS และ Hemoglobin A1C อีกทั้งยังสามารถติดตามการควบคุมน้ำตาลด้วยการตรวจ Hemoglobin A1C ครับ ซึ่งการมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานาน รวมกับการควบคุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดี จะทำให้เกิดกระบวนการ Polyol Pathway Methylglyoxal Pathway Glycation Lipolysis และ Atherosclerosis กระบวนการเหล่านี้ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนต่างๆ เช่น โรคต้อกระจก โรคเส้นประสาทจากเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองครับ ในผู้ป่วยเบาหวานสามารถดูแลตนเองได้ทั้งจากการใช้ยา การควบคุมอาหาร และการออกกำลังกาย แต่อย่างไรก็ตาม เราเองก็สามารถป้องกันตัวเองจากโรคเบาหวานบางชนิด เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงโดยการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตใช่ไหมครับคุณหมอ
ถูกต้องเลยค่ะคุณพล
ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอปลาเป็นอย่างมากที่มาให้ความรู้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตนเองให้ห่างไกลจากโรคเบาหวานนะครับ วันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว เมกะโดสขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ